เอามาฟังจังหน่อยเนาะ เรื่องบุญ เพิ่นถามเรื่องอัฏฐะ อันนี้หันขั้นเว้าละเป็นตะเงือดเติบอยู่ผู้ถามก็ดี ถามเป็นอีหลียังวะ เนาะ เพราะว่าตั้งขึ้นมาแล้วล่ะมันบ่แจ่มแจ้งจังซี่นะ มันหมายความว่าจังใดแม่นบ่ เอาฟังเนาะ <coughs> เอาตามอาหารสะก่อนจักหน่อย บุญมหากฐิน เพราะว่าอยู่ในกาดนั่นเนาะ แม่นตัว เรียกว่าบุญมหากฐิน1กอง อัฏฐะ3กอง อันนี้คือในกาด บัดนี้บุญมหากฐินบุญแปลว่าหยังญาติโยม เว้ามองนี่ซะก่อนซะ บุญแปลว่าอะไร เฮาก็ได้ยินมาแต่เกิดผู้ใดแม่นบ่ เฮ็ดบุญนั่นเฮ็ดบุญนี่แต่ลางเทื่อก็บ่ได้คิดพ่อใหญ่ แม่ใหญ่ว่าบุญคือหยัง
แม่นอยู่ดอกแม่น
เนาะ เอาบัดนี้ บุญนี่มาจากปุรธาตุในความเต็ม คำว่าบุญนี่ เป็นสภาวะ ที่เอิบอิ่มใจ จื่อไว้เด้อ สภาวะที่ปลื้มอกปลื้มใจ แช่มชื่นเบิกบานใจอันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าบุญ ตรงกันข้ามกับบาป นี่ต้องเว้าจังซี่เด้ คันเว้าบุญซื่อๆนี่บ่แล้วมันต้องเว้าบาปนำ บาปนี่แปลว่าสภาวะธรรมที่ลามก บาปนั่น ตรงกันข้ามกับบุญ เพราะทุกอย่างมันมีของคู่กันในโลกเฮานี่ จังซี่นะ วันนี้เว้าให้ฟังสั้นๆ บุญกับบาป <coughs> ญาติโยมทั้งหลายบ่ต้อง คิดหยังยาก เหลียวเบิ่งหน้าก็ฮู้จักผู้ใดมีบุญ เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะสนอโสด เว้ากะม่วนม่วน หน้ากะเบิกบาน <laughs> เข้าใจตัว ยามบุญเกิดหั่นเว้าจังสั้น คันแม่ออกเว้าน้ำผัวกับพ่อพ่อผู้น่ะ พ่อใหญ่ เราเป็นแนวหั่นยังวะ คันผัวเว้าน้ำแม่นกับแม่แม่ มื้อนี้เฮ็ดหยังน้อกินเป็นตาแซ่บ เฮาฟังจังซี่มันหลดๆสำบายจิตสำบายใจว่าเพิ่นบุญ เห็นบ่ คันเฮาเหลียวเบิ่งหน้าบ่ต้องถามก็ได้ ยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นบ่ นี่ต้องเข้าใจเรื่องบุญนี่ซะก่อนบุญเป็นแนวนั้น บัดนี้ <coughs> ส่วนบาปบัดนี้ เฮาเหลียวเบิ่งก็ฮู้จัก หน้าบูดมูยูอยู่ เคยเห็นบ่พ่อใหญ่ จังซี่นะ หน้าบูดมูยู คันเว้ากับผัวกันสแตกมาแต่ไส จักสแตกหยังก็บ่จักดอกว่า คันบาปเกิดนั่น ผัวก็ไปกินเหล้าก็เป็นบาป บาปมันก็เลยพุ่งมาใส่ใจเมียบัดนี้ เมียเห็นผัวกินเหล้ามากก็เลย ใจก็เลยเกิดบาปบาปก็เลยกระเลิกร่วมในใจก็เลยเว้าบ่ม่วนนำ อันนี้คือบุญกับบาปต่างกันจังซี่ เข้าใจเลยตัว เข้าใจแล้วบ่ สงสัยจะบอกบุญกับบาป
เข้าใจแล้วขนาดเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
ครับ
บัดนี้ยังบ่แล้วซ้ำนี่พ่อใหญ่
ครับบาปมันไม่ถูกต้องขนาดเนาะ
ไว้ เรื่องธรรมะมันสิธรรมดา
คันบุญจึงมีสุขแม่นบ่ขนาด
ฮะ
บุญจะเป็นสุขแม่นบ่ขนาด
เป็นสุข คันเว้าให้รายละเอียดเรื่องบุญกับบาปนี่โอ้ยจะแม่นพิลึกพิโลอีหลีเด้ ละเอียดละอ่ออีหลี เอาบัดนี้ อันนี้เว้าให้ฟังว่าลักษณะของบุญลักษณะของบาปเป็นแนวนั้น บัดนี้ผลของบุญบัดนี้ อย่างญาติโยมทั้งหลายนี่พ่อใหญ่ พวกนี่นอ พร้อมโดยลูกๆหลานๆเฮ็ดบุญ และญาติพี่น้องก็มาอนุโมทนาสาธุการร่วมกัน เรียกว่า บุญ เป็นเหตุเป็นปัจจัยบัดนี้ คันคนมีบุญแล้วอยู่ในโลกนี่ก็อยู่ดี ดี บัดนี้เว้าสรุปบัดตายบัดนี้ ก่อนตายนึกถึงบุญได้ สมมติว่าก่อนตายเรานึกถึงพ่อกองกฐินกองอัฐะพ่อใหญ่ แล้วก็เห็นปลาล่ำจังสิเห็นพี่เห็นน้องมาหลายๆจังสิ นึกพ่อปุ๊บเราตายปั๊บก็ไปดียังว่า บุญมันมีประโยชน์จังสันผลบุญไหม คันเอิบอิ่มในมหากุศลจิตก็ไปสู่สวรรค์ เห็นบ่ นี่บุญเป็นแนวนั้น บัดนี้ บุญนั่น มันมีอยู่หลายบุญเด้ เด้อ บ่เอาบ่เอาบ่เอา หลวงตาบ่ได้อันเนี้ย คันพัดลมมาพัดหน่อยนึงปุ๊บต้องหันเข้าคอเบิดศีลเลยลงธรรมาสเลย จังสินะบุญมีจักอย่างเนี่ยโยมบ่สิถาม เพราะว่าคันเว้าเรื่องบุญไหนมีจักอย่างมีสี่อย่างบุญ พุ่นใด หนึ่งกามาวจรบุญ สองรูปาวจรบุญสามอรูปาวจรบุญและสี่โลกุตระบุญ บุญมีสี่บุญพุ่นน่ะ คันบ่เข้าใจนี่ ก็ได้บุญเดี่ยว สมมติว่าให้ทานกับไปถวายกองกฐินมืออื่น สมมติถวายอัฐะ สาธุ อนุโมทนาสาธุอนุโมทามิเท่านี้พ่อใหญ่ เราได้แต่กามาวจรบุญบุญเดียวเท่านั้นหนึ่งได้กามาวจรบุญ เห็นบ่ ได้บุญเดียวเฮ็ดตั้งแต่เมื่อเกิดฮอดเมื่อตาย ได้บุญเดียวพ่อ แอะแยะ หูจักแอะแยะบ่แม่ออก หูจักบ่พ่อใหญ่
ไอ้เนี่ยมันก็หน่อยก็อาญาอยู่แล้ว
พ่อยิบยิบ เห็นบ่ จังสินะ มันเป็นแนวหันอีหลีใด แต่ว่าคันผู้ใดเข้าใจเรื่องบุญแล้วมันบุญมันมีสี่บุญ เฮาใส่บาตรคุเมื่อสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุแล้วก็ใส่บาตรเนาะใส่บาตรเนาะได้สี่บุญ ไปถวายจังหัน ยกถวายพระกสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุก็ได้สี่บุญ สมาทานศีลจบสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุก็ได้สี่บุญ ถวายมหากฐินกสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุก็ได้สี่บุญ ถวายกองอัฐสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุก็ได้สี่บุญ เพิ่นเอิ้นว่าเข้าใจในการ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีธรรม เห็นบ่ ว่าแม่นเรื่องเล่นปานใดเด้ จังสินะ อันนี้เรื่องบุญมีอยู่สี่บุญพุ่น ส่วนรายละเอียดจังฟังอีกเนาะเข้าใจซ้ำนี่ซะก่อนเด้อสี่บุญเด้อ คันสาธุอย่างเดียวได้บุญเดียว เฮ็ดหยัง ต่างๆก็สร้างเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ นึ่งข้าวให้พ่อให้แม่กินเฮ็ดอยู่ให้กินให้พ่อให้แม่กินพ่อแม่เจ็บป่วยก็ดูแลอย่างต่างๆก็สาธุสาธุอย่างเดียวได้บุญเดียวพ่อแอะแยะ เฮ็ดฮอดมือตายย้ำอีกก็ได้พ่อแอะแยะ
มันบ่อาญาจักเที่ยเนาะ
มันบ่อาญะจักเสือพุ่น
มันบ่หลายอยู่ด้วย
บัดนี้เฮ็ดหยังต่างๆก็สร้างบุญสร้างกุศลแนวใด เฮาอดเฮาทนเฮาใส่ความภาคเพียรพยายามสร้างคุณงามความดีใดๆก็ตามแล้วก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุได้สี่บุญตลอดทั้งกามาวจรบุญรูปาวจรบุญอรูปาวจรบุญและโลกุตตรบุญ มันที่เป็นจังใดนั่นจะค่อย เอาสนิทซะก่อนนี่เนาะ บัดนี้ส่วนบาปบัดนี้ ตรงกันข้ามกับบุญ อันนี้เป็นสภาวะธรรมที่ลามก สกปรกโสมม เกิดขึ้นในจิตในใจของผู้ใดก็ตาม สภาพจิต เบิดงาม ขออภัยเนาะกินข้าวเบิดเลยแม่นบ่นี่ กินข้าวเบิดทุกคนแล้วบ่ ขออภัยเด้อคัน กินข้าวอยู่ก็ดี ขออภัย จิตกับนามมันคือกันพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ แม่นบ่พ่อใหญ่พระไหว้พระนี่ <laughs> จิตกับนามคือกัน บ่ต่างอีหยังกัน ธรรมชาติของจิตกับธรรมชาติของน้ำเหมือนกัน เด้อ คันแม่นบุญเกิดร่วมกับจิตเนี่ยจิตจะผ่องใส จิตจะมีประโยชน์ จังสินะ ที่เฮาเฮ็ดบุญและมาร่วมบุญทั้งเบิดนี่ย้อนบุญเกิดร่วมกับจิต ก็เลยโอ้ยไปร่วมบุญพระพุทธก่อนว่าซั่น กับพี่กับน้องว่าซั่นเอาบุญน้ำคนเอาบุญน้ำกัน จังได้พากันมาโมทนาอันนั้นแน่อันนี้แน่ทั้งหมอนทั้งศาสตร์ทั้งจตุปัจจัยไทยธรรม นอกจากหันก็ยังมีอย่างหลายอย่างอยู่นี่แม่นบ่พุ่นน่ะกล้วยอ้อยซอยปีพุ่น มีเบิด เห็นบ่ คันบุญรวดเกิดร่วมกับจิตมันสิผ่องใสจังสิ สบายจิตสบายใจ จังสินะ คือกันกับ น้ำบัดนี้ เฮาเอายาหอมใส่น้ำก็เลยเป็นน้ำหอม เห็นบ่ เฮาเอาสิ่งมีเอาแร่ใส่บัดนี้ก็น้ำแร่ราคาก็สูงขึ้น แม่นบ่ บางเขาเจ้าขายนะ ขวดละ10 กว่าบาท คันธรรมดาอันนั้นลด20 กว่าบาท30 บาทฮอด50 บาท ขวดน้อยๆนึง เอาแร่ใส่น้ำที่ซื่อ มันมีคุณมีค่าจังสิ จิตใจของเฮาคันบุญเกิดร่วมจะมีค่า มีคุณมีค่ากายก็จะงดงามวาจาก็จะงดงาม เห็นบ่ มันนี่ว่าเรื่องบาปมัน คันบาปเกิดร่วมกับจิตจะทำให้จิตเศร้าหมองขุ่นมัว เมื่อจิตเศร้าหมองขุ่นมัวมันก็เลยสั่งมาที่ร่างกาย เมื่อสั่งมาที่ตาก็เลือกแม่มึงเพิ่นว่า ตาก็เขียวเหย่าโลด เขียวใส่ผู้นั้นเขียวใส่ผู้นี้เห็นบ่ สั่งมาที่ปากด่าแม่มึงเพิ่นว่า ปากบ่จักที่จะได้ก็อ้างาบอ้างาบก็ด่าโคตรพ่อโคตรแม่หาและตับและไตและใส่และพุ่งมึงโลดด่าอยู่จังสัน ปากบ่จะทีบได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ๋ย แต่ว่าจิตบาปเกิดร่วมกับจิตจิตก็เลยสั่ง ขันสั่งมาที่มือก็กำกระปั้นแม่มือก็กำปุ๊บตีปากแม่ว่าสั่นปากไผก็สั่งใส่โลดได้นี่ เห็นบ่ ข้อนี้ฉันใด น้ำที่เฮาเห็นอยู่บริสุทธิ์สะอาดนี่คือจิต คันเฮาเอาของดีใส่น้ำ น้ำมันก็ดี คันเอาขออภัยเอาขี้ใส่น้ำ เนาะ เป็นอะไรขายได้บ่ เฮาเราได้จ้างเขาจะเอาไปถิ่มให้ไหม เห็นบ่มาดูดซ่วมให้ในเด้อเพิ่นว่า เขาเราเอาทั้งขี้ทั้งน้ำไป เห็นบ่เราได้เสียเงินเสียทองย้อนยังว่าเงิดบ่ บาปมันไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตคนลักษณะคล้ายๆคือกัน จังซี่นะ บัดนี้คันบาปตัวนี้เกิดขึ้นร่วมกับจิตแล้วตายบัดนี้ไปไส ลงนรกเห็นบ่ ถามญาติโยมเนี่ยเคยโกรธบ่ เคยสูนบ่ ตอบแม่ เคย
เคยเบิดทุกคน
เอา
จะกินหลายกินหน่อยแต่ละคน
คันเคยก็เว้ามันฟังซะคันเคยหน้าบูดเด้อ ไปแย่งแวนเบิ่งบ่ล่ะ เนาะ ขนาบูดบ่ไปแย่งแวนในส่วนมากนั่น เป็นหยังจังบ่อยากไปแย่งแวนพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ มนุษย์เนริยโก ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจอยู่ในภพภูมิของขุมนรก เพิ่นเอิ้นว่ามนุษย์ สัตว์นรก อนาบูบูดบึ้งบึ้งแมนเบิด แล้วก็ด่าผู้หันด่าผู้นี้สัตว์นรกนี่เก่งเก่งกว่าผู้ด่าเนี่ย หาไรตับไรไตไรใส่ไรผู้ก็ด่าเอาด่าเอา บ่มีผู้ด่าไปด่าผู้อยู่ใกล้หั่น ผู้ใดอยู่ใกล้ ผัวอยู่ใกล้เมียอยู่ใกล้ พี่น้องอยู่ใกล้ก็ด่าซะด่าไส้จังซี่นะ อันนี้เป็นอย่างมันจะเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้มนุษย์เนริยโกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เห็นบ่ ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจอยู่ในขุมนรก จังสินะ เอาบ่ฮอดมองนี่ก็เว้าต่อซะผู้ใดเคยเห็นผีเปรตนะ
มีสเปโต
เคยเห็น ได้ยินแต่เพิ่นว่า เอาฟังซะมันสิลืม มันคือพ่อแหละที่เว้ามันฟังซะ หลวงตาไปเทศบางบอน หลวงพ่อเพิ่น ให้หลวงตาไปเทศอยู่พูนไกลๆพุ่น เลยถามญาติโยมว่าเคยเห็นเปรตไหมโยมว่าซั่น เอาถามบันเฮาเคยเห็นบ่ เปรตอีหลีเด้
บ่ได้เคยเห็นแล้วคนนั้น
บ่เคยเห็น
บ่ได้เคยเห็น
แม่นบ่พ่อใหญ่
บ่เคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าว่า
ญาติโยม
ผู้เฒ่าตัวแต่น้อยย่านแล้วพวกนี้
ผู้เฒ่าตัวเด็กน้อยว่าซั่นพ่อใหญ่ตอบเอาฟังเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้บางคนเป็นมนุษย์สเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจอยู่ในภพภูมิของเปรตอสุรกาย จังซี่นะ อันนี้เขาศึกษาเรื่องโลกมนุษย์ได้นี่ มันเป็นอะไรบ่ที่ว่าอันอื่นหลวงตาบ่เว้าดอกเด้อ ที่เว้ามันฟังน้อยๆบางคนเพิ่นไปทงไฮ่ทงนา ไปเห็นโพนโพนหนึ่ง โบราณเพิ่นสอนไว้ว่าจอมปลวกอ่นคุดกลเป็นโพน เมื่อว่าเป็นโพนสูงสัวไกลเห็นแจ้งก็เลยมีเครือเกี่ยวใบเขียวปกห่อ ก็เลยดูอาจแท้โพนนี่จังเป็นงามเพิ่นว่า บางคนไปทงไฮ่ทงนาไปพ้อ โพน เจ้าของนาเพิ่นปลูกมะฮุงไว้ ปลูกผักอีตูไว้ ปลูกตะไคร้ไว้ปลูกอันนั้นอันนี้ไว้เต็มโพนหนึ่ง บางคนไปหอดเห็นโพนแล้วอุ้ยเพิ่นว่า เป็นตาแซ่บ ว่าแล้วเราเลี้ยวพุ่นเลี้ยวพี่เลี้ยวไปเลี้ยวมาบ่มีผู้ใด ขอในเด้อ เพิ่นขอนำโพนไหม เคยมีบ่เนาะ อันนี้ของแท้เด้แต่ว่าอยู่พูนเมืองกะลิงคราชพุ่นขอในเด้อเพิ่นนะ ว่าแล้วเราหลดเลี้ยงนั่นเดี๋ยวพี่บ่มีผู้ใดเราหลด ปิดหมักฮุงเอาเก็บผักเอาอันนั้นเอา นี่แหละเพิ่นว่ามนุษย์สเปโต เห็นบ่ เอาบัดนี้บอกเข้ามาหากองกฐิน
นิมนต์ เว้า ตั้งมนุษย์มีจักมนุษย์บ่ให้ฟังได้ก่อน
สี่มนุษย์
เทโวมนุษย์มีหยังแหน่เดือนมนุษย์ รัจฉานโนจริงนะผมก็ฟังไปอยากฟังเบิดโลดนะ
เดี๋ยวจังเว้ากันฟัง
ผมก็นิมนต์บ่อยฟังนะครับ
เว้ามนุษย์เปโตนี่ซะก่อน
ครับครับผม
เว้าหมองมันซะเนาะ
ครับผม
เมื่อนี่บุญกองกฐินแมนบอมหากฐินแมนบอพญาย พูน บริวารกฐิน เทิงหมากฮุงหมากกล้วยอย่างแมนเบิด หลวงตาเราเห็นบางบอนไหม เวลาถวายกฐินหันรถจิต มนุษย์เทโวพญาย มนุษย์เทโวโลด ดีอกดีใจเวลาถวายกฐินไหว้พระสมทานศีลแล้วก็ เป็นมนุษย์สมนุษย์โสบัดนี้
ครับผม
มีศีลห้าเลย
ครับ
เป็นมนุษย์สมนุษย์โสบัดนี้ อันดีใจที่ได้ถวายกฐินเป็นมนุษย์เทโว
ครับ
ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจในภพภูมิของเทวดา บัดนี้ คันศูนย์มาเว้าจะสิให้มันจังจบพ่อใหญ่พ่ออยากให้เว้า
ครับผมครับ
ศูนย์มาย่ามใดอันมนุษย์เนริยโก ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจอยู่ในขุมนรก เพราะฉะนั้นคันผู้ใดบ่จักสัตว์นรกบ่จักตกนรกจังได๋เวลาศูนย์มาเฝ้าไปแย่งแวน มันสิเห็นสัตว์นรกโผล่อยู่หน้าแวนนะ หน้าบูดมูยูอยู่ ไปจังได๋บ่จักมา เมื่อใดก็เมื่อเก่าแม่นกูปวดแม่นกูอิ่มเพิ่นจม สัตว์นรกจมเคยเห็นบ่ จื้อไว้เด้อ ศูนย์ย่ามใดก็สร้าง จิตตกนรกป่อม เห็นบ่ เพราะฉะนั้นอย่าสูญให้กันเด้อ ฝากไว้นะอย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าเครียดให้กัน อยู่น้ำกัน คือกันกับเทวดาอยู่น้ำกันคือมนุษย์อยู่น้ำกันนี่นะ